หลังใช้เทนเดอร์ย่อยสลายฟางข้าว เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ รับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันครูไหมใบหยกนะคะ เกษตรกรแร่ธาตุ พี ยู นะคะ เป็นแร่ธาตุภูเขาไฟนะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมชมแปลงนาของพี่ต๊อกกันนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ ที่นาหกไร่ค่ะ หลังจากที่พี่ต๊อกเขาใช้เทนเดอร์ย่อยสลายหมักฟางไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เรามีเทนเดอร์ย่อยสลายหมักฟาง ขวดนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม หนึ่งขวดใช้ได้สองไร่ครึ่งนะคะ หลังจากที่ย่อยสลายฟางไปเนี่ย นาของพี่ต๊อกไม่มีหญ้าเลยนะคะ พี่ต๊อกซื้อยาฆ่าหญ้ามาแล้ว แต่ไม่ได้ฉีดเลยนะคะ ประหยัดต้นทุนไปได้อีกค่ะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรได้บ้าง ย่อยสลายฟางนะคะ ทุกคน ย่อยสลายฟางแล้วก็ย่อยเอ่อวัชพืช เม็ดวัชพืชทุกอย่างอะค่ะ ย่อยข้าวดีดข้าวเด้ง ให้ฝ่อให้ยุ่ยไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอ่อทำเอามาสาธิตให้ชมทีหลังนะคะ ว่าที่มันย่อยที่มันยุ่ยไปนะคะ ที่เทนเดอร์ย่อยไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้พี่ต๊อกนะคะ สั่งปุ๋ยของเรามา สิบสอง ลูกนะคะ เพื่อที่จะมาใส่ นาพี่ต๊อกซื้อยาฆ่าหญ้ามาแล้วนะคะ แต่พอมาดูที่แปลงนาแล้วไม่มีหญ้าเลยค่ะ เพราะเทนเดอร์ตัวนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูปุ๋ย นี่คือปุ๋ยใบหยกนะคะ ท่านผู้ชมที่พี่ต๊อกสั่งมานะคะ นี่เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยเม็ดช่วยในเรื่องอะไรได้บ้าง ช่วยในเรื่องนะคะ เอ่อทำให้ราก เอ่อหากินได้มากขึ้น แล้วก็รากแตกกอได้มากขึ้น ข้าวก็จะแตกกอนะคะ จากหนึ่งเม็ดมีคนทำได้แตกกอไปถึง สี่สิบ ต้น หกสิบ ต้นเลยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ปุ๋ยใบหยกของเราจะทำให้ลำต้นแข็งแรง แล้วใบก็จะเอ่อทำไมคะ เป็นใบตั้งด้วยนะคะ เขียวใบตั้ง ป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ แมลงเนี่ย คือจะไป เคลือบใบเคลือบลำต้น ลำต้นก็จะแข็งแรง แล้วเวลาเจอลมเจออะไรก็จะล้มยากนะคะ เพราะฉะนั้นหว่านตัวนี้รองพื้นไปด้วย แต่ท่านผู้ชมต้องใช้ใบหยกคู่กับ ผสมนะคะ ผสมกับปุ๋ยเคมีนะคะ เอ็น พี เค สูตรไหนก็ได้นะคะ ที่เราใช้อยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเร่งต้นเร่งแตกกอ เราก็จะบวกใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ก็ได้นะคะ หรือ ยูเรีย ศูนย์ศูนย์สี่หก ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ผสมไป หนึ่ง กระสอบเนี่ยค่ะ ของเรา ยี่สิบห้า กิโลกรัม ผสมกับปุ๋ยเคมี ที่เราใช้นะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ไปหว่านได้เลยนะคะ จะช่วยให้ ลำต้นแข็งแรง ใบก็แข็งแรงนะคะ แล้วต่อมานะคะ พี่ต๊อกก็ นี่ค่ะ ท่านผู้ชม มีกิ่งทองนะคะ สั่งกิ่งทองไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำไมคะผู้ชม ตัวนี้ช่วยในเรื่องของเอ่อ ทางใบนะคะ จะเป็นฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบ ป้องกันแมลง ป้องกันหนอน ป้องกันเอ่อ ทำให้ใบ เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ สารอาหารทางใบอะค่ะ ช่วยในเรื่องของส่งไปทางใบนะคะ ส่วนปุ๋ยใบหยกของเราเมื่อกี้ก็เร่งทางรากนะคะ ให้ต้นข้าวของเราเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ ถึงว่าตอนที่พี่ต๊อกหมัก
อ่าครับ
อ่าอ่าว่าทำยังไงใช้เทนเดอร์ของเราไปเท่าไหร่
ใช้ไปหกไร่ผมใช้สามสามขวดทางทางลุงเขียวแหละเขาแนะนำมาอ่าก็บอกว่าใช้สามขวดมันจะเข้มข้นหน่อย
สามขวดเนาะ อ๋อเออเออเออ อ๋ออ๋อมันจะเข้มข้นหน่อยแล้วหมักไว้นานไหมคะเนี่ย
ครับ ผมหมักรวมแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เกี่ยวนะ ประมาณ
อืม
ยี่สิบวันอ่าแต่มันไม่ถึงแต่ผมทำงานด้วยไงมันมีเวลาว่างผมถึงกลับเมื่อวาน
อ๋อ เออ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  อ๋อถึงกลับมาหว่าน
และช่วงนั้นมันหนาวก็ไม่กล้าด้วยมันหนาวจัด
อ๋อมันหนาวจัดใช่ไหมคะ
กลัวจะไม่กลัวข้าวจะไม่งอกไง
หมักไว้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ผมเกี่ยววันที่แปด
เกี่ยวเกี่ยวไปแล้ววันที่แปดธันวา
ข้าวอ่าเกี่ยววันที่แปดอ่าแล้วว่าว่า
ธันวาใช่ไหมคะ
ครับ แล้วเมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ด
มาหว่านวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่า
อ๋อคือเราหมักแล้วเราก็เอารถอีโก้งเราเนี่ยย่ำ
มันโก้งเราเนี่ยแหละย่ำไว้เฉย
ไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรเลยอ๋อหมักไว้แล้วก็มาย่ำมาย่ำคือคือพอเราเอาน้ำใส่แล้วก็ย่ำให้มันแบบว่าจม
ไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรครับ อ่าย่ำย่ำให้ฟางจมแล้วก็ฉีดหมักไว้เลย
เออเออ อ๋อแล้วก็ฉีดหมักไว้เลยเสร็จ
อ่าหมักไว้ เก้าวัน แล้วผมก็มาย่ำอีกรอบ
อืม
แล้วผมก็ไปทำงานอ่าแล้วก็
อ๋อ เออเออเออค่ะ
ว่างผมก็มาดูว่า น้ำมันดำนะฟางมันเริ่มดำผมก็ย่ำทิ้งไปอีกรอบหนึ่ง
เออเออเออ อ๋อก็ย่ำไว้อีกทิ้งอีกรอบนึง
อ่า อีกรอบแล้วคราวนี้ก็ พออากาศมันคลายหนาว ผมก็แช่ข้าวเลยแล้วก็
ค่ะ
มาย่ำอีกรอบมาอ่า
อ๋อแช่แช่ข้าวแช่ข้าวไว้คืนนึง
ข้าวอ่าคืนก็วันน่ะคือ
คืนกับวันหนึ่งแช่ข้าวแล้วได้แช่
อ่า ผมแช่ตอนทาเอ่อตอนสายๆวันนี้นะแล้วพรุ่งนี้ตอนสายผมเอาขึ้นนะคือ
อ๋อจ้าจ้า เออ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 
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ได้ได้ได้เอาฮอร์โมนกิ่งทองเราแช่ด้วยไหม
ไม่ไม่แช่ครับอ่า
อ๋อไม่ได้แช่ใช่ไหมอ๋อจ้ะก็คือหมักแล้วก็เอามาหว่านเลย หว่าน
อ่า
อ๋อหว่านเสร็จแล้วก็อันนี้ข้าวได้ประมาณกี่เดือนแล้วคะเนี่ยตอนนี้
ผมอ่านวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้ ได้ยี่ยี่สิบสองวันแล้วครับอ่า
วันนี้ อ๋อยี่สิบสองวันแล้วอืมจ้ะจ้ะคราวนี้ก็จะเอาปุ๋ยเม็ดเรามาหว่านเนาะเออพอปุ๋ยเม็ดหว่าน
ยี่สิบสองวัน อ่าก็เดี๋ยวก็จะ หวานสองวันเนี่ยเดี๋ยวผม
ยังไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เคยทำอะไรผมฉีดฉีดยาคุม
อ๋อฉีด
ฉีดยาคุมปกตินะคุมเลนปกตินะยังไงต้องคุมครับ
อ่าอ่าอ่าคุมเลนใช่ไหมคะ อ๋อจ้ะจ้ะ
จริงๆนะผมซื้อยาเก็บมาอย่างทุกครั้งผมฉีดคุมเลนแล้วมันจะมีหญ้าหลงเหลือ
อ่า เออเออเออ
ผมก็ไปซื้อยาเก็บมา ผมมาเดินดูผมว่าจะฉีดเพื่อเก็บเก็บหญ้าอีกครั้ง
อ๋อ เออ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 
พอดีมันไม่มี
ไม่มีหญ้าเลยโอ้
มันไม่มีหญ้าผมถึงไม่ได้เก็บยาผมก็ยังอยู่ที่บ้านเนี่ยผมถึงไม่ได้ฉีด
ยเออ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  อ๋อ
แล้วผมมันจะดีแล้วมั้งเนี่ยผมในใจนะเออเขาคุยว่ามันจะคุมพวกหญ้าพวกอะไรใช่ไหม
เออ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  ใช่ใช่ใช่
แล้วมันไม่มีขึ้น
แล้วนกหนูอะไรไม่มีมากวนเลยนะ
มายังยังตอนนี้ยังไม่มีมัน
เออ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 โอ้ดีจริงๆเลยเนาะมาหญ้าไม่มีเลยอืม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 
อ่า
ดีมากดีมากอ่ะพอ
ทำใจว่าเออสงสัยจะได้ผลเจอของดีแล้วมั้งในใจนะเพราะเนี่ยแต่ยังแต่ก็ยังไม่คุยนะเพราะมันยัง
เออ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  เราจะได้ผลเออเออเจอในใจใช่ไหมคะ เออเออเออ
พอมันจะไปคุยได้ตอนเกี่ยว
มันยัง มันยังอ๋อมันยังเห็นไม่ชัดใช่ไหมว่าเออมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
นะถึงจะรู้อ่านั่นแหละครับ อ่า
แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนเกี่ยวกันอีกทีนึงเนาะ
ครับตอนเกี่ยว
ผีเสื้ออะไรก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยเนี่ยไม่มีจริงๆนะผมยังไม่เห็นไม่มีธรรมดาเนี่ยข้าวใกล้เดือนนี่มันกำลังชอบเลยนะพวกผีเสื้อใบขาวเนี่ย
เนี่ยไม่มีเลยเนาะ เออ ใช่ใช่อ๋อมันจะมีมา
ข้าวกำลังหล่อน้ำต้นกำลังอ่อน
เออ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 อ๋อ
ชอบมันยังไม่มีเลยเนี่ย
ไม่มีเลยเนี่ยเนี่ยโอ้ดีมากดีมากพูดถึงแล้วข้าวก็ใบตั้งดีจังเลยเนาะ ยี่สิบสองวันได้น้ำได้อะไรอือหืออันนี้อันนี้คือใช้น้ำคลอง
ยี่สิบสองวัน ผมไม่ ซัมเมอร์เนี่ยบ่อบาดาล
อ๋อเราใช้บ่อบาดาล
นะ ถ้าปกติก็น้ำคลองธรรมทาน
เออเออเขาก็จะปล่อย
อย่างคราวที่ผ่านมาผมไม่ได้ไปใจไปใจไฟเลย
อ๋อเออเออใช้น้ำไอ้
ใช้น้ำ คลองชลประทานแล้วถ้าหน้าฝนนะมัน
ชลประทาน
มันได้พอดีน้ำนะที่มันน้อยที่แล้วเก็บกักน้ำอยู่ดีก็มันก็ไม่ต้องอะไร
อืมจ้าจ้าจ้า อ๋อ อืมโอเคโอเคเลยเนี่ยอย่างสวนอย่างเงี้ยใช้ได้นะคะพี่ต๊อกถ้าเกิดแนะนำเขาว่าไอตัวฮอร์โมนกิ่งทองเรากับปุ๋ยใบหยกอะ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเอาไปใส่แล้วเนี่ยอย่างเอ่อผลไม้มะม่วงมะม่วงเนี่ยจะติดช่อขั้วมันจะเหนียวดีจังเลยอะค่ะ
อืมครับ
อืม โอเคโอเค